โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ ตอนนี้พวกท่านอยู่ในช่อง Onefirst PRP แล้วตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม House Dog สอง นะครับ โอเค เพื่อนๆจำ House Dog ภาคที่แล้วได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
I need my equipment to make deeper.
นี่ไง เป็นไงมีภาคหนึ่งนะฮะถ้าใครยังไม่ดูภาคหนึ่งก็สามารถไปดูได้ในหน้าช่องผมเลยครับ โอเค เพื่อที่จะเป็นการไม่เสียเวลางั้นพวกเราไปเริ่มกันเลย ไอ้หมาโง่ นี่ อันนี้มันบ้านเก่าเหรอเพื่อนเฮ้ยเหมือนไม่ใช่บ้านเก่านะ แต่ว่าแต่ ทำไมรู้สึกว่าเองตัวใหญ่ขึ้นวะเพื่อน ดู ตัวอย่างใหญ่อ่ะอุ้ย เดี๋ยวคุณดู มันไม่เป็นตัวเต่าแล้ว มันไม่เต่าเหมือนภาคที่แล้วดูสิ อ๋อสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยโอเค ฉันต้องการ unlock to I get to get อะไรไม่รู้อะ How to get away with doing nothing แต่ว่าทำไม รูปที่เอามาติดบ้านนี่มันเหี้ยมโหดเลยเพื่อน อันนี้มันนรกอเวจีโปรเตคืออะไรไม่รู้แฮะแต่ว่าโอ้ โอ้ โอ้ รูปนี้สิ เหมือนเขาเอาฟันจริงๆมาทำเลยตาโคตรโบเลยนี่คือห้องอะไรอ่ะ มีโต๊ะกั้นอยู่อ่ะเพื่อนเปิดเปิด เปิดเปิดไม่ได้ Waiter get inside ฮะ มาสำรวจต่อมาสำรวจต่อฟึบ เฮ้ยสวัสดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตกใจหมด อันนี้มัน แผ่นซีดีตำนานนี่หว่า อย่าบอกว่าภาคนี้จะมีหมามาแดนด้วย งั้นก็คง อันนี้คืออะไรเนี่ย กินเหรอ กินเลยเหรอเพื่อนเอ็งเอ็งไม่กลัวยาพิษเหรอ เออ ไม่กินดีกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เออแล้วในห้องนี้มีอะไรเนี่ยต้องโอเพนจากข้างในอ๋อโอเค ห้องนี้เปล่าเออน่าจะห้องนี้ ยังไงใช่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  จะต้องโอเพนก่อนระดับแรกเหรอ อุ้ย ไฮเพื่อนเอ็งมาทำอะไรตรงเนี้ย ไม่มีที่ไปแล้วเหรอ จึ๊บ จึ๊บ เอ๊ะ ตะกี้เหมือนตาขยับแต่ผมคิดไปเอง จึ๊บ น่าจะคิดเองแหละ ว่าแต่หยิบได้เปล่าอ๋อนี่ไงหยิบได้ละ อุ้ย หายตัว
หายตัว
นี่เพื่อน นี่เองไปเรียนวิชาหายตัวมาจากไหนเนี่ยฮะไงมีคอร์สตรงนี้ด้วยโอ้โห เป็นไงดูความรวดเร็วเร็วจัดเลย โลกี้กูด in that my over with ฮะ อ๋อกำลังเวฟอยู่ แต่ผมเวฟตอนไหน งง ไอหมาตัวนั้นหรือเปล่าที่มันแอบมาเวฟอ่ะอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเองจะตัดไฟงี้ไม่ดีนะเพื่อน ข้าอุตส่าห์เลี้ยงแกมากับมือ ชุบชุบมันหนึ่งไปหนึ่งไปทิ้งไปก่อน เอาไปซีไว้ยังไงหยิบมีดหยิบมีด เอาหยิบมีดไม่ได้เหรอโอ้โหแล้วทำไงเนี่ย ชื่อ เพื่อน แต่ประเด็นคืออยากเข้าห้องนี้มากเลยอะต้องทำไง ไปไหนต่อเปิดโคมไฟเหรอนี่ไงนี่ไง อ๋อ อ๋อนี่นี่ไงนี่ไงไฟไฟไฟเห็นไฟแล้วจึ๊บนี่ไงเจอละ ห้าเอาอะไรดิดดับอีกแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ โห สวัสดีเพื่อน ที่ไปทำตรงนั้นน่ะ ว่าแต่แขนนี้งอกมาอีกแล้วนะ อืม ตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง หยิบมีดได้ยัง นี่ไง ไอหมาเปรตไอหมาตีพ่อตีแม่แกมานี่เดี๋ยวสั่งสอนดีไง เฮ้ยเพื่อนตาโตงั้นน่ะ เอ๊ะตาโต พูดทำอะไรฉันนะตะกี้อ่านไม่ทันอ่ะ อ้าวได้ bad ending โอ้ไม่นะคุณโดนหมาของตัวเองฆ่าแต่ว่ามีดนั้นทำอะไรไม่ได้เลยแล้วคนเพิ่งรู้ว่าหมาของคุณสามารถพูดได้ด้วย ทำตรงนี้เหรอ จุ๊บนี่ไง ตัวนี้คือ อ๋อใส่ดามเหล็ก นี่เหรอ คืออะไรอ่ะ อุ้ย เพื่อนอย่าอย่าอย่า อย่าอ้าว คืออะไรอ่ะ อุ้ย ฮ่า ไอหมาโง่โดนขังไปซะ ฮู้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  สมหน้าไปแล้วปิดแม่มเลยล็อกด้วย นี่ไงฉากจบที่สอง Good Ending Here very very inside เออหมาถูกขังไว้ข้างใน ลีโอนาร์ดถูกขังไว้ข้างในแต่ว่าพอวันพรุ่งนี้มาตำรวจก็มันก็ไม่อยู่ในนั้นแล้วให้เพื่อนนอนเหมือนเดิมเลยนะ เปิดละ เออแต่ผมอยากรู้ว่ามันจะสามารถกินอันนี้ได้เปล่าไอไอพายที่อยู่ข้างในนั่นน่ะดอน หวังมันจะไม่มียาพิษนะเพื่อน ไอหมาไอลีโอนาร์ด แกใส่พิษไปนะเอาทำไมจอค้าง เล่นมองไม่ได้เอา เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ คืออะไรตรงนั้นอ่ะ ฮะเวทีเหรอโอ้ อันนี้ใช่วิญญาณที่ลีโอนาร์ดกินไปป่ะ อุ้ย แม่ เปิดไฟให้นั่งเลยนะเพื่อนโอ้โห นั่งก็ได้แหม ถ้าไม่นั่งเดี๋ยวเกมจะไม่จบ ตอนนี้ทุกคนจะพบกับ ลีโอนาร์ดหมาลีโอนาร์ดอ๋ออ้าวเพื่อนยังมาทำตรงนี้เนี่ย สวัสดีครับอะไร เอา เอาตลกเฉยตลกอะไรอะพวกแก มันหมาฉันนะเพื่อน ว่าแต่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอ้าว ฉันคงฝันไปเออใช่เพื่อนเองอะฝันว่าแล้วว่ามันต้องวางยาในนี้ จำด้วยว่ามันจะมีข้างในแป๊บนึงอ๋อเหลือแผ่นซีดีเหลือแผ่นซีดี โอเคเพื่อนมา อุ๊ยแล้วดูแผ่นซีดีดิโอ้โห เพลงอะไรเนี่ยเพื่อน อย่ากินตับฉันนะเพื่อน ฉันเอาเพลงมาให้แล้วอึ๊ด นี่ไงโอ้โห ดูเอวแกซะก่อนอื้อหือ เองเป็นหมาที่เอวดีที่สุดที่ฉันเคยเจอแล้วเนี่ย โอ้โหเพื่อนแต่ว่าขาเองสั้นไปหน่อยวะ อืม หกแขนเองก็ยังเซ็กซี่เหมือนเดิมเลยเพื่อน แต่ตาเองใหญ่เฮ้ยดูตามันดิเฮ้ยเหมือนกันเลยอะดูดูตาใหญ่เหมือนกันเลยเพื่อน ดูดู ก็มีปากข้างล่างเหมือนกันด้วย Dance Ending โอ้โหได้ Dance Ending นี่ก็ยังเป็นบ้านเหมือนเดิมใส่ รู้อีกฉากจบหนึ่งต้องเข้าไปในนี้หรือเปล่า หรือว่าไงแล้วแล้วถ้าแบบ เออเป็นหนึ่งนะแล้วถ้าผมไปแอบอะไปแอบที่อื่นแล้วมันจะวิ่งไปที่เดิมไหมนะ ปุ๊บมาแล้วก็ไปไปไปเร็ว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  โอ้นี่ไงทำหลังคาทำหลังคาปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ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  เฮ้ยผมไปแอบอ่ะ ชี้ผมว่าเองจะไม่เห็นนะเพื่อน ปุ๊บแอบแอบไม่ได้แอบไม่ได้แอบไม่ได้ เข้าไปเลยเพื่อนอุ้ยอยาต้องทำไงซ่อมเหมือนเดิมเหรอ ชึบ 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 อ๋ออยู่ข้างในบ้านหมาเปล่าโอ้นี่ไงนี่ไง หายเพื่อนไม่มีสิทธิ์ ฮ่าฮ่าฮ่า เองทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันอยู่ดีแล้ว ไอ้อะได้เมริน เอนดิ้ง you hope เอ่อหวังว่าลีโอนาร์ดของคุณจะไม่ไปก่อปัญหาอะไรข้างนอกนะ แล้วก็อะไรอะเออตอนนี้ฉันอยากเช็คข่าวว่ามีอะไรเกิดบ้างแต่ว่าฉันลืมไปว่าฉันอยู่ข้างในบ้านหมา มา อยากรู้ว่าถ้ามันอยู่ในนี่เฉยเนี่ยมันจะได้ไหม จะกินตับฉันนะเพื่อน เอ๊ะแล้วมันต้องทำไงต่ออะเข้าไปได้เหรอไม่ได้อะ ทำไงต่ออะ โอเคแล้วไฟก็จะดับใช่เปล่า เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ ปุ๊บออกไปเลยจอนี้มันก็เหมือนเดิมดิ มันก็เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะ แล้วผมต้องทำไงอะอุ้ยอะไรอะ อุ้ย ใครอยู่นั้นอะแป๊บนึง แล้วผมไปไงอะ ไปไม่ได้ เอ้าแล้วผมไปไงอะ ปึ๊บ ไปไงเพื่อนตรงนั้นอะ ปุ๊บผมต้องสร้างหลังคาก่อนแป๊บนึง ไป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 ปึ๊บปึ๊บ ผมคงต้องสร้างหลังคาก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปกระโดดไปโอ้นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วสวัสดีเพื่อนอุ้ย เฮ้ยอย่าหนีสิเพื่อนอุ้ย อะไรอ่ะ เอ่อ รหัสเหรอแป๊บนึงนะ ผมไม่รู้จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมขอไป ดูใน YouTube ก่อนนะ โอเค ตัดไปตอนมาเลยแล้วกัน
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ไปดูใน YouTube มาแล้วก็ ช่อง คาร์ล พี พี เอ็ม นะครับ โอเค สามารถไปหาดูได้ใน YouTube เลยครับ เออเขาว่าหนึ่งห้าแปดสองหรือเปล่า นี่ไง เสียงเงียบไปแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะเพื่อน ตกเหวเหรอ ตกนรกหรือเปล่า จะเหมือนในรูปนะเปล่าเนี่ย ไอ้เนี่ย สวัสดีแมวน้ำ พูดอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย มันบรรยากาศจะเปลี่ยนแฮะ อ้าวแล้วไงต่อ มันก็เหมือนเดิมนี่ เข้าประตูไม่ได้ อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย แต่ผมเห็น ผมเห็น อ้าว ประตูนั้นมันก็ว่างๆไม่มีอะไร สวัสดีเลียวนาร์ด ไปทำตรงนั้นอ่ะ บอกซะมาเดี๋ยวนี้ว่าแกมีความลับและปกปิดอยู่ ทำไมบ้านถึงหายได้ เอ็งแอบกินบ้านไปหรือเปล่า ขอตบหัวที อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เชี่ยเลียวนาร์ดคอขาด อ้าว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ตัวอะไร ดูดิมันโคตรกวนเลยอ่ะ มันคอมาปุ๊บ มันเดินออกมา เป็นตัวอะไรไม่รู้ เหมือนจะคล้ายแบบหินก้อนเล็กๆ แล้วก็มีดวงตาใหญ่ๆสองอันนะ แต่ประเด็นคือก่อนที่มันจะไปอ่ะ มันพูดว่า ฮ่า แล้วก็ตัดจบเด้งออกเกมไปเลย ต้องเสียเวลาเข้าไหมเนี่ยเพื่อน อืม ตบของทีดิ แต่ว่าตอนนี้ก็เก็บฉากจบครบแล้วครับ โอเค
Two thousand years later.
โอเค ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ โอเค ก็ถึงเวลาที่สมควรละ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคงั้นผมขอลาไปก่อนละ